สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะนี่ปล่อยเด็กๆนี่นอนเล่นกันใต้รถลุงเดียแล้วนะครับผมเนาะ นี่ที่มันจะรวดก้าวแล้วนะครับผมเนาะ ลุยแต่เช้า แต่ก็บรรยากาศก็รู้สึกว่าอึมครึมครับ เกิดฝนตกลงมานี่ก็ยังเรียกว่ากับงานจ้า มันน่ากลัว หืม หืม เดี๋ยวไป ปานางอ้ามะละกอมาให้แล้วครับผมลุงเดียวว่าจะแกงส้ม แกงส้มแบบปักใต้ โอ้งานเบลก็เข้าแล้วนะครับวันนี้ เข้ามาแบบเงียบๆ <laughs> อ๋อนี่เช็ดทำความสะอาดนะครับ ไม่กลัวนะ ระแวงอยู่ <laughs> มันอ่านจ้าบกับผม อันตราย มันไม่เหมือนอ่านเทนะครับ อ่านจ้าบเกิดเราจ้าบไปจ้าบไปอยู่พ่นลงเม็ดมานี่ตกหน้าผิวที่จ้าบเรียบร้อยครับผม ตกกลับมาหลายไหม ตอนนี้ก็ทีมงานจะรวดกำลังกินก้งกินข้าวกันก่อนนะครับผมเนาะ หัวหน้าจังแฟนเจจำปีกา ดูเลิกดูยามก่อน <laughs> นี่ครับ มัน อาชีพอาชีพกับเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือแต่งานเก็บเล็กๆเหรอพี่ ทีมงานชุดใหญ่กลับ เสร็จแล้ว อ๋อทีนี้เหลือแต่เก็บเล็กๆเนาะ
เหลือแต่งานฝีมือ
เหลือแต่งาน <laughs> เหลือแต่งานที่ใช้ความอดทน อ่า ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวเอาแผ่นมาติดดู
อ๋อ
แล้วเอาแผ่นมา
อือฮึ
ช่างไม้มาพอดี
อือฮึ
เดี๋ยวจะเก็บตัวนี้ด้วยเก็บสี บันได โอ้ยอีกหลายอย่างเลย
อ๋ออาการเราไอเนี้ยเราแค่รองไว้เหรอ
เฮ้ยลงพื้นเฉยๆยังไม่เสร็จ
ยังไม่เอาจริงใช่ไหม
ไม่
เออผมว่าอยู่
แค่ลงพื้น
อันนี้เขายังไม่เสร็จก็แค่รองพื้นนะครับ เพราะมันมีบางคอมเมนต์ก็อย่างที่ เอฟ ซี พูดก็บอกว่าเออทาแค่นี้เดี๋ยวโดนฝนโดนอะไรมันก็ลอกหมด ไม่ใช่นะครับ ก็รองพื้นก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
โอ้ยยังอีกหลายเที่ยวสี่ห้าเที่ยว อีกสี่ห้าเที่ยวเสร็จ
แต่ อ่า เนี่ยครับเห็นไหมได้ยินจากปากช่างนะครับ ลุงเดียก็เลยไม่อยากอธิบายครับผมก็รู้อยู่ว่าเขาแค่ รองพื้นเขายังทำไม่เสร็จ
สี่ห้าเที่ยวโน่น
<laughs> ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งคอมเมนต์
ได้แต่สีได้อะไรอีกหลายอย่าง
<laughs> ก็ยังทำไม่เสร็จ นี่ครับผมนะทีมงานจรวดนะครับผมเนาะ กินข้าวกินปลาก่อนครับตอนนี้ พร้อมที่จะลุยกำแพง แต่ก็ต้องดูนะครับฝนฟ้าก่อนกับผมงานงานจาบนี่มันน่ากลัวกว่างานที่ครับ เพราะงานจาบนะครับเกิดจาบไปจาบไปฝนตกมานี่หน้าที่จาบทุกกำมาหลายไม่หมดครับ นี่ก็เรียกงานภายนอกน่ากลัวครับ ไม่เหมือนช่างบิ้วกับช่างบิ้วงานภายในครับฝนตกกันนิ่ม
ตกสบาย
<laughs> ยิ่งฝนตกยิ่งสบาย <laughs> นี่คืองานบิ้วครับ
ตกสบาย
ยิ่งฝนตกเย็นสบายนั่งชิวๆเลยครับ <laughs> นี่คืองานภายใน นะครับ นี่กำลังดูทำเลกันอยู่ครับว่าจะเอายังไง อืม ตั้งบุญรอดตั้งเสียโด
ช่างช่างคนอื่นเขาเปิดตัวเลยนะ
ใช่ครับผม
แต่ที่แกไม่เปิด
นี่นะครับ โอ้ตัวนี้ใช้เครื่องผสมเลยนะครับผมนะ เพราะว่าจะลุยงานกำแพงนะครับผมนะ ตะโกนกับคนจาเที่ยวเวลาครับผม จัดหนักกับวันนี้ แล้วก็ น่าจะ เอาไดโวนะครับน่าจะสูบน้ำออกด้วยนะครับผมนะ เพราะมีไดโวอยู่ครับนะตีบาน มีไดโวอยู่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับปานางปะวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงไว้ด้วยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับความเกินไว้เกินหน้าเป็นยังไงฝนตกไม่ตกงาน จำได้ไปประมาณไหนก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ